เพื่อนสมาชิกท่านหนึ่งถามเข้ามาว่าไปอบรมจปเทคนิคมาแล้วแต่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนจะผิดอะไรไหม ขอแยกออกเป็นสองประเด็นนะครับ ประเด็นแรกคือถ้าเราไปอบรมมาแล้วแต่ว่าเราไม่ได้มาทำหน้าที่จป คือไปอบรมเอาแค่ความรู้ความเข้าใจแค่นั้นใช่ไหมครับแล้วไม่ได้มาทำหน้าที่เป็นจปนะครับอันนี้ก็ไม่ได้ผิดกฎหมายใดๆนะครับแต่ว่าถ้าเราไปอบรมมาแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นจปหัวหน้างานจปบริหารเทคนิคเทคนิคขั้นสูงหรือวิชาชีพนะครับวิชาชีพก็ไม่มีอบรมแล้วเนาะเออมีมีมี มีเงื่อนไขอยู่ว่าเป็นเทคนิคขั้นสูงกี่ปีแล้วว่าไปอบรมเป็นวิชาชีพได้นะครับถ้าเราไปอบรมมาแล้วแล้วเรามาปฏิบัติหน้าที่ด้านความปลอดภัยเนี่ยมาเป็นจปนะครับไม่ว่าจะเป็นจปโดยหน้าที่หรือว่าจปโดยตำแหน่งอันนี้ต้องขึ้นทะเบียนนะครับถ้าไม่ขึ้นทะเบียนถือว่าผิดกฎหมายนะครับหรือถ้าเออหรือเราเรียกกันสั้นๆติดปากว่าจปเถื่อนใช่ไหมครับสมัยก่อนผมก็เคยเป็นจปเถื่อนนะครับไปอบรมจปเทคนิคมาแล้วแล้วก็มามาทำงานนะแต่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนนะครับก็มาควบคุมหน้างานมาดูแลมาให้ความรู้มาทำหน้าที่อ่ะนั่นด้านจปแต่ว่าไม่ได้ไปขึ้นทะเบียนก็ก็เกือบเกือบปีอยู่เหมือนกัน <laughs> นะครับก็ก็เป็นจปเถื่อนที่ผิดกฎหมายอยู่ถามว่าจะมีผลอะไรก็มีมีผลนะครับมีผลคือมันผิดกฎหมายใช่ไหมถ้ามันไม่ได้มีคนเจ็บคนตายหรือว่าเรื่องไม่ได้ถึงกรมถึงอะไรอันนี้ก็ถือว่าอาจจะเสมอตัวไปนะครับแต่ว่าถ้ามันมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของแรงงานหรือว่ามีเจ้าหน้าที่แรงงานเขาเข้ามาตรวจสอบหรือว่ามีคนเจ็บคนตายเรื่องถึงโรงถึงศาลเนี่ยอันนั้น เราก็จะผิดเต็มๆในในข้อหาที่ว่า ไม่ปฏิบัติตามพรบความปลอดภัยคือไปขึ้นทะเบียนนะครับไปขึ้นทะเบียนให้ถูกต้องตามกฎหมาย และอีกข้อหนึ่งก็คือจะทำให้จปเทคนิคหรือว่าเทคนิคขั้นสูงเนี่ยอาจจะเสียประโยชน์นะครับอาจจะเสียประโยชน์ในการอัปเกรดสถานะตัวเองอัปเกรดตำแหน่งตัวเองในการที่จะเป็นจปเทคนิคขั้นสูงหรือจปวิชาชีพในอนาคตเพราะว่าจปเทคนิคเนี่ยถ้าสำหรับคนที่มีวุฒิมหกนะครับหรือว่าเทียบเท่าขึ้นไปเนี่ย หรือว่าสูงกว่ามหกก็ได้ก็ได้นะครับถ้าเราทำงานในตำแหน่งจปเทคนิคครบห้าปีแล้วเนี่ยเราจะไปอัปเกรดหรือไปอบรมหรือว่าไปสอบเป็นจปเทคนิคขั้นสูงเนี่ยนะครับถ้าเราไม่ไปขึ้นทะเบียนเนี่ยเราจะเราจะถูกตัดสิทธิ์ตรงนั้นเพราะว่าเวลาเราไปอบรมเป็นเทคนิคขั้นสูงที่เพื่อที่ไปสอบเอา cert เทคนิคขั้นสูงเนี่ยทางทางหน่วยงานฝึกอบรมจะเขาจะขอดูประสบการณ์นะครับประสบการณ์เอามาจากไหนประสบการณ์อ้างอิงมาจากเลขทะเบียนที่เราไปขึ้นนี่แหละนะครับถ้าเราไปขึ้นทะเบียนปุ๊บเราก็เลขทะเบียนมาอ้างอิงว่าเนี่ยผมทำงานในตำแหน่งเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยเทคนิคมาครบห้าปีแล้วก็เอาตัวเนี้ยไปยื่นกับหน่วยงานฝึกอบรมเพื่อที่จะขอฝึกอบรมต่อเป็นเป็นจปเทคนิคขั้นสูงหรือจปเทคนิคขั้นสูงนะครับจะไปอบรมต่อเป็นจปวิชาชีพอันเนี้ยเราก็เอาเลขทะเบียนตัวเนี้ยไปอ้างอิงได้ว่าเราทำงานในตำแหน่งจปเทคนิคขั้นสูงมาแล้วห้าปีแล้วก็เอาวุฒิปริญญาตรีเพื่อที่จะไปอบรมเป็นจปวิชาชีพต่อในอนาคตนะครับเพราะฉะนั้น มีอยู่ สอง ประเด็นเนาะประเด็นแรกคือไปอบรมเป็นจปมาแล้ว แต่ไม่ได้มาทำงานในตำแหน่งจปอันนี้ไม่ต้องขึ้นทะเบียนก็ได้ไม่ได้ผิดอะไรนะครับประเด็นที่ สอง คือไปอบรมมาแล้วแล้วมาทำงานเป็นจปนะครับไม่ว่าจะเป็นจปโดยหน้าที่หรือว่าจปโดยตำแหน่ง ห้า ระดับจปนะครับอันนี้เราต้องไปขึ้นทะเบียนให้ถูกต้องตามกฎหมาย ถ้าไม่ขึ้นทะเบียนก็จะกลายเป็นจปเถื่อน เป็นจปผิดกฎหมายจปที่ไม่มีเลขทะเบียนนะครับแล้วก็เสียโอกาสในการที่จะพัฒนาความรู้ความสามารถศักยภาพเสียโอกาสในการที่จะอัพ อัปเกรดตัวเองไปเป็นจปเทคนิคขั้นสูง หรือไปเป็นจปวิชาชีพในอนาคตนะครับ เพราะฉะนั้นก็ หวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์ บ้างจากคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ